ธรรมของพุทธองค์ ในเรื่องอริยสัจสี่ ถ้าละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ข้อไม่ได้ ก็จะละได้ ก็คือจะได้เป็นอริยบุคคล ถ้าละ3ข้อก็เป็นโสดาบัน ละ4ข้อก็เป็น สกิทานามี ละ5ข้อก็เป็น อนาคามี ก็คือ บุคคลผู้นั้นก็จะได้ เป็นอริยบุคคล ก็คือ กระโดดจากโสดาบันเลยไปเป็นอนาคามี ส่วนบุคคล ที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ข้อไม่ได้ ได้ บุคคลที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ข้อได้ แล้ว ก็จะละสังโยชน์เบื้องสูง ได้อีก5ข้อ ก็คือ รูปะราคะ หรือรูปะสัญญาก็คือการปฏิบัติธรรมภาวนาอนาปา